ป่านนี้พี่น่าจะเข้าห้องไปแล้วใช่ไหมนะ โห สุดยอด เมื่อกี้อ่ะฉันเห็นพี่คนหล่ออยู่ในห้องเรียนด้วย วันนี้ฉันนอนไม่หลับเห็นว่าเขาอ่ะเพิ่งย้ายมาวันนี้นะ อยู่ปีสามล่ะ ถ้าย้ายมาอยู่ปีสามในวันนี้ พี่ฉันเหรอ พี่ชายคนที่ฉันเคยคิดว่าเขาเสียชีวิตไปพร้อมพ่อแม่ตอนประสบอุบัติเหตุบนเครื่องบิน เธอยังมีชีวิตอยู่งั้นหรือ เขาคนนั้นยังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วย คือพี่ชายฉัน เธอคือดายอนสินะ นี่ดายอนหนังบ้านี่ ฉันเรียกเป็นร้อยรอบยังทำหูทวนลมอีก ถ้าถ้าโทษที เดี๋ยวจะถึงคาบพละแล้ว ไปเอาชุดพละของเธอมาด้วยล่ะ เธอเอามาใช่ไหม เอามานะ แต่ถ้าเธอยืมแล้วฉันจะใส่อะไรล่ะ <laughs> เพื่อนคนนี้จะมาอยู่กับห้องเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มีเหตุผลส่วนตัวที่เขาอาศัยอยู่ต่างประเทศมานาน พวกเธอช่วยเขาปรับตัวด้วยล่ะ โอ้โห อย่างหล่ออ่ะ บ้าน่ะ หล่ออะไรขนาดนั้น เห็นที่ว่างตรงนั้นไหม ไปนั่งตรงนั้นได้เลย ครับ มันหล่อตรงไหนอ่ะ ทำไมทุกคนถึงได้ฮือฮากันนะ หน้าตาก็ดูไม่เห็นจะได้เรื่องสักนิด นี่ อีเจฮยง <laughs> เดินมาอย่างสบายใจเชียว แกต้องขายหน้าตั้งแต่วันแรก เอ้ย เวรจริง มันเดินมาโดนพอดีเป๊ะเลยนะ มีอะไร ดูมันสิ มันจ้องฉันเหรอ อะไรไอ้เวรมองหน้าฉันหาเรื่องเหรอ อีจิน จำไว้เลยนะ เวลานายใช้ชีวิตที่เกาหลีอะต้องเลี่ยงการต่อสู้ให้ได้มากที่สุด เรื่องนั้นผมทราบดีอยู่แล้วล่ะครับ อ๋อ งั้นเหรอ ครับ ข้อมูลที่เกี่ยวกับที่นั่นยังไม่เพียงพอเลย จะให้ผมไปสู้อะไรล่ะครับ ผมไม่คิดที่จะเร่งรีบเคลื่อนไหวในสถานการณ์แบบนั้นจนทำให้ทำงานผิดพลาดเหมือนมือใหม่จนต้องเสียชีวิตหรอกครับ ผู้พันครับ ผมน่ะเป็นมือโปรที่ใช้ชีวิตในสนามรบมากว่าสิบปีนะครับ พอเลย เหตุผลที่ฉันบอกนายไม่ใช่เพราะเรื่องนั้น ฉันแค่บอกเอาไว้อะเพราะเป็นห่วงคู่ต่อสู้ที่จะมาสู้กับนายนะ มองอะไรวะไอ้เวรนี่ แล้วหยุดยืนอยู่ตรงนั้นทำไมล่ะ ขอโทษทีครับ <laughs> ไอ้เวรนี่ตาขาวชะมัด ไม่เท่าไหร่นี่หว่า นี่พักยองซานอยู่ข้างเขาก็ฝากดูแลเขาด้วยนะ ครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนกันให้ดี แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีฉันชื่อพักยองซาน นายชื่อยูอิจินใช่ไหม อืม เมื่อกี้นายคงจะตกใจมากเลยละสิ ฉันเห็นอีแจฮยองอ่ะยื่นขาออกมา
โอ้โห สุดยอดรุ่นใหม่เหรอเนี่ย
คนที่จะทำให้นายหกล้มอ่ะเขาชื่ออีแจฮยอง
ครูที่ปรึกษาก็ไม่ได้เข้มงวดเท่าไหร่ละสิ
ในห้องเราอ่ะจะมีอีแจฮยองกับอีกคนที่นั่งอยู่ข้างหลังอ่ะเขาชื่อจูฮยอกจิน
เอามาเลย นายผลไปเท่าไหร่อ่ะ
นายต้องระวังสองคนนั้นไว้นะ คาบแรกจะเป็นคณิตศาสตร์ ขอบใจนะ <laughs> ขอบใจอะไรกัน โล่งออกไปทีที่เขาดูเหมือนคนดี ถ้านายสงสัยอะไรก็ถามฉันได้เลยนะ ถ้าอะไรที่ฉันพอรู้ฉันก็จะตอบนายเอง อ้าวอ้าวหยุด เปิดหน้าสิ เฮ้ยเฮ้ยมึงดูนี่ ง่วงจังเลยคือไม่ได้นอนเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมึงดูนี่ ดูดิ แม่งอย่างแจ่มเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยอะไรวะ ไหนมาดูดิ เฮ้ย เรียนเสร็จเราไปทำอะไรกันต่อดีวะ เฮ้ยเฮ้ยโยนมาให้ฉันเล่นบ้างเซ่ เฮ้ยไอ้พวกเวรเร็วกว่านั้นอีก แรงกว่านั้นอีก ประเทศนี้สงบสุขดีนะ ว้าว คนนั้นใครน่ะ ใช่ใช่ใครน่ะหรอ ฮะ พี่ พี่รอหนูเหรอ อืม ว่าจะกลับด้วยกันน่ะ เธอมีนัดหรือเปล่า เออ ก็ ก็ไม่มีหรอก งั้นก็กลับบ้านด้วยกันนะ อืม เกรงมากเลยเหรอ มามาไม่ค่ะ ไม่ต้องตื่นตกใจไปหรอกนะ ว่าที่จริงพี่เองก็เป็นเหมือนกัน ตอนที่เกิดอุบัติเหตุ ฉันแค่เก้าขวบเอง จำอะไรเกี่ยวกับเธอทั้งปู่ไม่ได้เลยสักอย่าง จำได้แค่ว่าเหมือนฉันจะมีปู่กับน้องสาวนี่แหละนะ เน่เน่ฮีจินบอกจะมากี่โมงเหรอ ก็บอกว่ากำลังจะมาไง ก็แล้วเมื่อไหร่ล่ะ โอ้ยไม่รู้เหมือนกัน เห ยูดายอน ททำทำไงดี ใครเหรอ ก็คนที่โดนฮีจินหมายหัวไว้ไง ใครน่ะยูดายอน แฟนเธอเหรอ สารรูปอย่างเธอยังมีหน้ามาเดทอีกนะ มาไม่ใช่นะ นี่พี่ชายแท้ๆฉันเอง พี่แท้ๆเหรอ เธอมีพี่ด้วยเหรอ เพื่อนเหรอ อืม เพื่อนห้องเดียวกันค่ะ ตอแหล นี่ยูดายอน ฉันเป็นเพื่อนเธอเหรอ อืม ฉันเนี่ยนะ เป็นเพื่อนเธอ เออ คือว่า ว่าแต่ไอ้บ้านั่นน่ะมันจะจ้องอะไรฉันนักหนาวะ เฮ้ยเฮ้ยถ้ายังไม่อยากตายก็หันหน้าไปทางอื่น มันบ้าไปแล้วหรือยังไงวะ แม่งจ้องไม่เลิก เฮ้ย จะหาเรื่องงั้นเหรอ ทุย มีแต่ไอ้บ้าอยู่ทั่วไปหมดเลย เฮ้ย ไอ้เวน ไม่ได้ยินที่ฉันพูดกับแกเหรอ แกอยากตายไหม อยู่ต่อหน้าน้องสาว เลยทำเป็นเก๊กเหรอ เข้ามาหาเรื่องกันแบบนี้ แต่ไม่พร้อมที่จะป้องกันตัว เขาเข้ามาโดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วก็ไม่ปกปิดจุดอ่อนไปแม้แต่จุดเดียว อาวุธอะไรก็ไม่มี ทำไมถึงได้แสดงตัวออกมาโดยไม่พร้อมที่จะป้องกันตัวเอง นี่อีจิน จะไปสู้กับใครล่ะ เฮ้ย ฉันต้องยอมปล่อยผ่านไปไหมเนี่ย ไอ้เวนนี่เมินฉันเหรอ ขอโทษค่ะ พี่ชายฉันอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศมานาน เลยยังไม่รู้จักวัฒนธรรมของที่นี่เท่าไหร่นะคะ แล้วไง มันจะใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกมานานแค่ไหน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันวะ มันเกี่ยวอะไรกับฉันฮะ อ้า ไอ้เวนเอ้ย เจ็บชิบหาย พี่คะ อยู่เฉยๆก่อนนะ หา แค่แป๊บเดียวน่ะ ไอ้สารเลวนี่ รักษาสัญญากับผู้พันไม่ได้ตั้งแต่วันแรกเลย เวนเอ้ย อะไรกันเนี่ย